สวัสดีค่ะ ช่องจีรัตนาทาโร่จีรัตนาพยากรณ์นะคะ เรามาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่าผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะไพ่สำหรับนี้นะคะ เพื่อเปิดคำทำนายแล้วก็ดึงดูดคนที่มีพลังงานตรงนะคะ เข้ามาชมคลิป random นี้ถ้าเป็นพลังงานดีให้นะคะ save ไว้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดแชร์ให้น้องพึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาน้องพึ่งทำคลิปดีๆ จะได้พบกันอีกนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ผู้คนชอบอะไรในตัวคุณ ผู้คนชอบอะไรในตัวคุณคะปึ้ง ผู้คนชอบอะไรในตัวคุณ เขามองว่าคุณนะคะเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็เวลาไปไหนอะค่ะ ก็จะสร้างมิตรไมตรี เป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่เอ่อ มักจะมอบสิ่งดีๆให้ผู้อื่นเสมอๆนะคะ ไม่วุ่นวายกับใคร แล้วก็ไม่เยอะนะคะ จะไปไหนก็พร้อมฝ่าฟันพร้อมลุยนะคะ ไม่เรื่องมากนะคะอ่าและผู้คนเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกคะ เขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีก เขาชื่นชอบในความรู้ความสามารถคุณนะคะ คุณนะเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเอง แล้วก็ชอบจุดประกายสิ่งดีๆ หรือมอบสิ่งดีๆ ให้ผู้อื่นนะคะ เป็นสร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจให้ผู้อื่น แล้วก็เอ่อไม่ลืมมอบสิ่งดีๆให้ผู้อื่น ชี้แนะแนวทางให้ผู้อื่นเสมอๆ เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดี เขาจึงชอบในตัว แล้วก็ความเป็นคุณนะคะ เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่คิดดีทำดีตลอดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีเป้าหมายทำอะไรก็มักจะสำเร็จนะคะอ่าเรามาดูเลยนะคะว่าผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกคะ ผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีก เขามองว่าตัวคุณนะคะเออเป็นคนที่มักออกมาจากพลังงานลบๆได้นะคะ ได้เร็วด้วยนะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรที่มันเป็นทำให้เอ่อหนักอกหนักใจหรือเป็นทุกข์นะคะ ปล่อยวางได้เร็วเนาะอะไรประมาณนี้ ไม่ไม่ค่อยแบบยึดมั่นถือมั่นหรือยึดติดอะไรนะคะอ่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าผู้คนชอบอะไรในตัวคุณอีก ผู้คนมักชอบในตัวคุณคือตัวคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นเวอร์ชั่นของคุณที่ดีที่สุดเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นจุดเด่นไม่เหมือนใคร มีทัศนคติที่ดีนะคะ โดดเด่นอ่าหน้าตาน่ารัก เออ หรือบางคนนะคะเป็นคนที่อาจจะมี ความเฉลียวฉลาดมีไอเดีย หรือเป็นอะไรที่แบบประเมินค่าในความเป็นคุณยากมากนะคะ คุณจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองแล้วมันเป็นจุดเด่นตรงนี้แหละค่ะ ความเป็นตัวของตัวเอง ความสามารถคุณ ความคิดคุณ ไอเดียคุณ ทัศนคติคุณเขารู้สึกว่ามันโดดเด่น เออ มันโดนใจ เออ เวลาใครที่แบบเป็นเพื่อนคุณหรือว่าเป็น เอฟ ซี คุณ เขาก็ชอบอยากจะติดตามคุณนะคะ เหมือนคุณ เอ่อ เป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะ เออ เป็นอะไรที่มันแปลก เป็นอะไรที่มันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วผู้คนนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณอีก ผู้คนเขาชอบอะไรในตัวคุณอีก มองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่ เอ่อมักจะเก่งสามารถควบคุมสถานการณ์อะไรได้ดี สามารถเอาอยู่กับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานก็ก็เก่งในเรื่องการแก้ไข เก่งในเรื่องการแก้ไขเฉพาะหน้าด้วย แล้วก็มีความสามารถมีความเป็นผู้นำนะคะ เออเขามองว่าคุณเก่งนะ และเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีก เขามองว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะเออเป็นคนที่เก่งนะ บางคนอาจจะมีความสามารถในเรื่องการทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็เก่ง บางคนอาจจะสร้างบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองได้ เขามองว่าคุณมีความสามารถเลยนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณอะบางคนอาจจะมีความสามารถเอ่อ sixth sense สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหรือว่ามีสัมผัสที่หกได้อะไรประมาณนี้ และเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีก เขามองว่าคุณนะคะเป็นผู้ปิดทองหลังพระเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นคนที่คิดดีทำดี มีน้ำใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ชอบช่วยเหลือนะคะ แล้วคุณก็มักจะช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์หรือไม่หวังผลตอบแทนอะไรใด ๆนะคะ และเป็นคนที่ปิดทองหลังพระทำทำบางสิ่งบางอย่าง หรือช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง โดยที่อาอาจจะเอ่อ บางบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ได้บอกเนอะเออแล้วก็เป็นคนที่สนับสนุน support ให้ผู้คนนะคะเขา เขามีเส้นทางดีๆช่วยให้ผู้คนที่เขาแบบเออมีความอึดอัด หรือช่วยให้ผู้คนนะคะเขารู้ว่าข้อดีของเขาหรือสร้างพลังบวกให้ผู้คนรอบข้าง เขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่มี energy ที่ดีมาก มีความคิดที่ดีมาก เป็นคนที่สามารถควบคุม เป็นคนที่มีวุฒิภาวะในเรื่องการจัดการในเรื่องอารมณ์ค่ะ ผู้คนชอบอะไรในตัวคุณอีกคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะ เป็นนักวางแผน เป็นนักแก้ไขปัญหา ไอเดียบรรเจิด เออเออคุณมักจะไม่ค่อยหยุดนิ่งอะค่ะ คุณมักจะคิดนู่นคิดนี่ทำนู่นทำนี่ เป็นเอ่อนักความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนเฉลียวฉลาด เอออาจจะเป็นคนที่ขี้สงสัย เออแล้วก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็เออเป็นคนที่มีความว่องไวมากเลย เป็นคนที่คิดทันคนเก่งว่องไวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในความคิดตัวเองด้วยอ่าและผู้คนนะคะเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกนะคะ เวลายังได้ เขามองว่าคุณเป็นคนสวยโรยเสน่ห์ เป็นคนที่เอ่อสวยทั้งในเรื่องอ่าร่างกายจิตใจคุณเนาะอุ้ยเป็นคนสวยมากเลยนะ เป็นคนรูปหล่อมากเลยนะ เป็นคนเนื้อหอมมากเลยนะ สามารถเลือกได้ แล้วก็เออแต่งตัวดี เป็นแบบแต่งตัวมีคลาส แต่งตัวเหมาะสมเอ่อกับวัยคุณกับบุคลิกคุณนะคะ เป็นคนดูแลตัวเองดี เป็นคนรักตัวเองดีอ่า และเขาชอบอะไรในตัวคุณอีกคะ อืมเขามองว่าคุณน่ะมีความกล้าหาญนะ มีความทะเยอทะยาน มีความเด็ดเดี่ยว ถ้าคุณคิดที่จะต้อง ถ้าคุณคิดที่จะลงมือหรือทำอะไร คุณมักจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนรอบข้างหรือมากกว่าเพื่อนฝูง เขามองว่าคุณเป็นไอดอลของพวกเขาเลยนะ นะ เออ เขามองว่าคุณอะพยายามทำชีวิตคุณให้ดี แล้วก็ เออชีวิตคุณอะประสบความสำเร็จ ทุกครั้งที่เขาเจอคุณเขามองว่าโอ้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ คุณมีความทะเยอทะยาน แล้วก็คุณก็เป็นคนที่มีอำนาจบารมีนะคะ เขามองว่าเขาคุณอะเป็นที่น่าเกรงขาม และเป็นที่น่าจดจำเป็นคนที่มีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มีความคิดที่ดี มีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ โตเกินกว่าวัยอ่าและเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกคะเออเขาชื่นชอบในความน่ารักตะมุตะมิคุณ คุณเป็นคนที่รักบริวารรักเพื่อนฝูง แล้วเขาก็มองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนเป็นที่รักของของคนแล้วก็สัตว์มีความอ่อนโยนนะเออแล้วก็เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายสบายๆไม่เรื่องมากเลยนะอ่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกนะคะ ตัวคุณมีอะไรให้เขาชื่นชอบอีกนะอุ้ยฐานบุญ เขามองคุณว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระเนี่ยเอ่อได้ไพ่ผู้อยู่เบื้องหลังชอบช่วยเหลือคนที่เอ่อที่แบบด้อยโอกาสหรือคนที่เข้ามาหาความช่วยเหลือคุณคุณก็จะช่วยหมดอะไรที่คุณช่วยได้อะไรเงี้ยคุณก็จะช่วยเป็นคนที่มีน้ำใจจิตใจดี และเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญนะคะบำรุงพระพุทธศาสนาเอ่อชอบแบบเออถ้าที่ไหนมีแบบสร้างโบสถ์สร้างวัดหรือบำรุงพระพุทธศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถแบบว่าเป็นสื่อกลางเกี่ยวกับเรื่องทางพระพุทธศาสนาได้หรือว่าเออเป็นอะไรที่แบบสามารถเออกระจายในเรื่องฐานบุญให้ผู้อื่นได้รับรู้ให้ผู้อื่นได้ร่วมบุญหรือทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ที่แบบช่วยเหลือสังคมอ่ะคุณก็แบบเต็มที่เลยแล้วเขาก็มองว่าตัวคุณนะคะเออเป็นคนที่คิดดีทำดีแล้วก็เออฐานบุญนะคุณนะสูงเขามองว่าคุณเป็นคนดีเขามองว่าตัวคุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์คุ้มครองเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่เออ จะได้รับสิ่งดีๆเลยนะเออเขามองว่าอย่างนั้นเลยนะคะแล้วผู้คนชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกคะอืม เขามองว่าตัวคุณนะคะอืมเป็นคนที่ถึงคนคุณจะรู้ว่าคนที่เป็นกัลยาณมิตรหรือคนที่อยู่รอบข้างคุณน่ะอาจจะคิดไม่ซื่อคิดไม่ดีแต่คุณก็ไม่เคยพยาบาทหรืออาฆาตคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีคุณก็อโหสิกรรมคุณรู้นะคะว่าคนนี้พร้อมที่จะแทงข้างหลังหรือคิดไม่ดีเออกับคุณน่ะคุณรู้ทันคุณมี sixth sense คุณมีจิตสัมผัสแล้วคุณก็รู้บางคนก็รู้ว่าคนคนนี้คิดไม่ดีแล้วคุณก็อาจจะโดนคนรอบข้างคุณหรือคนคนนี้ทำร้ายคุณบ่อยมากแต่คุณก็ยังหยิบยื่นสิ่งดีคุณเอาเอ่อพลังดำของเขาหรือเอ่อความอาฆาตแค้นของเขาแต่คุณแบบใช้พลังความดี พิชิต ใจเขาหรือว่าพิชิตคนรอบข้างที่คิดไม่ดีกับคุณได้หรือทำให้ศัตรูอะค่ะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรคุณได้ด้วยความดีด้วยความคิดดีด้วยความที่ไม่อาฆาตแค้นไม่ว่าร้ายใครคุณก็ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมจึงทำให้คนรอบข้างหรือศัตรูเงี้ยค่ะเขาก็กลับมาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณเหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคนดีคุณได้